สวัสดีครับผมผู้ใหญ่ธีรภาพทองแท้ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 บ้านกอมอนตำบลเกาะสันพระ อำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีแต่บ้านกอมอนตำบลเกาะสันพระได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงครับสำหรับหมู่ที่ 8 บ้านกอมอนนะครับมีครัวเรือนทั้งสิ้น 85 ครัวเรือนจำนวนประชากร 385 คน นะครับสำหรับหมู่ที่ 8 บ้านกอมอนนั้น มีอาชีพเกษตรกรนะครับปลูกผัก นะครับปลูกผักล้มลุกประเภทมะละกอประเภทพริก นะครับอยู่กันด้วยความรักความสามัคคี นะครับจึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ระดับพออยู่พอกินเมื่อปีพุทธศักราช 2555 ส่วนมากพี่น้องหมู่ 8 บ้านกอมอนนั้นมีวิถีชีวิต นะครับมีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่ายเน้นการพึ่งพาอาศัยตนเองเป็นหลักนะครับเรียนรู้ที่จะปรับวิถีชีวิตแบบใหม่ อย่างเช่นการเลี้ยงไก่ในตะกร้าหรือไก่ลอยฟ้า นะครับการเลี้ยงปลาดุก นะครับแล้วก็ปลูกพืช นะครับปลูกพืชเศรษฐกิจพอเพียงไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจ ในครัวเรือน นะครับ ที่สามารถทำให้เราดำรงอยู่ได้ ประกอบกับ อยู่ในที่รู้จักกันมานานนะครับพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ครับถึงแม้ว่าสภาพสังคมและสภาพพื้นที่ของหมู่บ้านกอมอนจะเปลี่ยนไปแต่ว่าชาว บ้านนะครับ ก็ยังให้ความร่วมมือนะครับร่วมแรงกันดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกผัก สวนครัวรั้วกินได้นะครับหรือปลูกผัก ในที่ แบบเศรษฐกิจพอเพียงที่พัฒนาชุมชนได้วางแผนงานให้ไว้ให้นะครับรู้จัก ประหยัดเก็บออมลดละอบายมุขบัญชีรายจ่ายในครัวเรือนและประกอบอาชีพเสริมรายได้และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับให้เป็นอยู่อย่างคงเดิมครับในด้านสิ่งแวดล้อมนะครับก็ร่วมกับ ชาวบ้านนะครับพัฒนาพื้นที่ต่างๆในหมู่บ้านนะครับก็จะเป็นแม่น้ำลำคลองนะครับบริเวณวัด นะครับตัดต้นไม้แล้วก็ร่วมกันนะครับร่วมกันคัดแยกขยะนะครับถังขยะเปียกและถังขยะแห้ง นะครับ ให้หมู่บ้านนะครับ มีบรรยากาศที่ดีนะครับ และให้ชาวบ้านร่วมกันปลูกต้นไม้หน้าบ้านแยกขยะ นะครับ โดยให้นำขยะที่ เป็นกากนะครับ ทิ้ง ตรงครัวเรือนนะครับ ขุดเป็นครัวเรือน ขุดเป็นบ่อเพื่อนำ นะครับนำขยะนะครับ จากขยะเศษอาหาร นะครับ มาทำปุ๋ยชีวภาพ นะครับ ปัจจัยที่ส่งผลให้การพัฒนาหมู่บ้านประสบความสำเร็จนะครับ ผู้นำชุมชนมีความเข้มแข็ง มีความจริงใจในการพัฒนาหมู่บ้าน มีความเสียสละเพื่อส่วนรวม และประชาชนในหมู่บ้านยึดมั่นในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญ จนเกิดแรงบันดาลใจ ในการดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในครอบครัวได้ นะครับ และประชาชนในหมู่บ้านมีความสามัคคี กระตือรือร้นและมีความร่วมมือร่วมใจในการพัฒนาทุกๆด้าน มีความมั่นใจในการพัฒนาตนเอง และนำไปขยายผลสู่ครอบครัวอื่น นะครับ และมีการ จัดระบบบริหารจัดการหมู่บ้านด้วยความโปร่งใสเป็นธรรม และภายในหมู่บ้านมีศักยภาพ และมีความพร้อมในด้านทุนทั้ง 5 ประเภท ได้แก่ทุนมนุษย์ ทุนสังคม ทุนธรรมชาติ ทุนการเงิน และทุนกายภาพ ผมรู้สึกภูมิใจนะครับที่พัฒนาชุมชนอำเภอวัดเพลง ได้เห็นถึงการพัฒนาที่สำเร็จภายในหมู่บ้าน และได้คัดเลือกเป็นตัวแทนของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ระดับอำเภอเข้าร่วมการคัดเลือกระดับจังหวัดต่อไป